ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
10 บาท
10 บาท เลิศมาก
10 บาทก็อิ่มได้จ้าเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา
มาเลยค่ะ ก่อนที่จะจ่าย 10 บาทขอเปิดรายการก่อนนะจ๊ะสาวๆคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน วันนี้เป็นไปอย่างที่สามสาวบอกจริง ๆ ค่ะ มี 10 บาทก็อิ่มได้ ร้านนี้นะเป็นข้าวแกงอร่อยอย่างแรงขายแพงไม่เป็นค่ะ ขอต้อนรับเจ๊ตุ้มข้าวแกงตามสั่ง 10 บาท
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เห็นทั้งหมดเนี่ยนะ 10 บาทหมดเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ 10 บาทหมดเลยค่ะ
อันนี้ 10 บาท
ค่ะ
10 บาท อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 15 ค่ะกะเพราไข่เยี่ยวม้า
อ๋อ มีไข่เยี่ยวม้า และอันนี้2อย่างเท่าไหร่
10 บาท
10 บาทมันก็เหรอ2อย่างก็ 10 บาทเหรอ
มี3อย่าง3อย่างก็ 10 บาทค่ะ
3อย่างก็ 10 บาท
จ้าทำไมขายถูกอย่างนี้อะจ๊ะพี่ตุ้มกำไรเหรอพี่
ตุ้มเหลืออะไรบ้าง10 บาทเนี่ย ถามหน่อย เหลือไหม
ได้กำไรไหม
เมื่อก่อนนี้พอกินพอใช้เหลือเก็บค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นตังค์
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
แล้วขึ้นราคาไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
เอ้า
แล้วมันไม่ขึ้นล่ะพี่โอ้ลูกค้ายังเคยบอกให้พี่ขึ้นราคาเลยอ่ะ
ที่ขาย10 บาทนี่ก็เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินของแพง
10 บาทนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ขายตั้งแต่ปี42ค่ะ
นั่นน่ะคุณแม่คิดดูดิ
42
42ก็ไม่ผิดแต่ว่าตอนนี้คุณแม่วัตถุดิบมันแพงมากนะ
ขึ้น5 บาทก็มีแค่ว่า
มีคนขอให้ขึ้นไหม
มีลูกค้าส่วนมากจะบอกว่าป้าขึ้นเถอะค่ะเพราะว่าป้าจะได้อะไรเหลืออะไร
แล้วป้าบอกเขาว่าไง
บอกป้าไม่ขึ้นอ่ะป้าอาศัยขายเยอะๆป้าก็ขายแค่10 บาท
นี่น้ำแข็งน้ำเปล่า
ฟรีค่ะ
พี่ก็ให้ฟรีนะ
มาดูกันนะทางด้านนู้นพี่ตั๊กไล่มาเลย
ไล่มาเลย
ไก่ผัดขิง
จ้ะแม่แกงเขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานไก่
หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้ อันนี้หมู
อันนี้ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียม
ปลาดุกผัดเผ็ดอันนี้กะเพรา ยำไข่ดาวกุนเชียง กะเพราอันนี้อะไร
พะแนงหมูค่ะ
เนื้อทางหมู
มาม่าผัดขี้เมา
ผัดเผ็ดถั่วค่ะ
ผัดเผ็ดถั่ว
ผัดเผ็ดถั่วอันนี้
กะเพราเยี่ยวม้า
ผัดกะเพรา
อันนี้กะเพราหมู
กะเพราหมู
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วปลากระป๋อง
คะน้าปลากระป๋อง
ข้าวผัดไข่ดาว
คุณผู้ชม
เยอะมาก
ไข่ดาว
อยากให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆ เดี๋ยวกล้องนะมาจับนะ ว่าจัดใส่จานเนี่ยขายแบบนี้จริง ๆ ไม่ใช่มาจัดในรายการทีวีแล้วตักให้เยอะขายแบบ
ประมาณนี้เลยค่ะ
ประมาณนี้อยู่แล้ว
เยอะนะ10 บาทให้เยอะมากเลย
ถ้างั้นเราไปถามตุ้มนะว่า ตุ้มก่อนหน้าจะมาขายข้าวแกงกุ้มตุ้มทำอะไรมาก่อน
ตุ้มจ๊ะ ก่อนที่จะมาขายข้าวแกงขายอะไรมาก่อนจ๊ะ
เคยทำงานก่อสร้างค่ะก่อสร้างมาก่อนวันละ80 บาทละทีแรกเลยได้80 บาทค่ะไม่พอ ก็เลยนึกว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่ม
จ้ะ
เพราะว่ามีครอบครัวแล้ว แล้วก็เวลาเรามีลูกเราก็ขายอยู่กับบ้านเราก็ดูลูกได้
เห็นบอกพอพี่ตุ้มมามีลูกใช่ไหมพี่ตุ้มเลยเปลี่ยนมาเป็นแม่ค้า
ใช่ค่ะ
แล้วพี่มีทุนตั้งตัวเท่าไหร่อะพี่
ตอนนั้นน้อยมากแหละตอนนั้นมี500-600นะคะก็ขายก๋วยเตี๋ยวก่อนอย่างเดียววันแรกเลยก็ได้800
หน้าบ้านเราเลย
หน้าบ้านเลยค่ะ
ได้800
วันแรกที่ขายเหรอพี่ 800ดีใจไหมฮะ
ค่ะ
ดีใจไหมพี่
ดีใจ
เห็นบอกว่าทำก๋วยเตี๋ยวก็ยืมหม้อไหจากญาติๆเหรอ
ค่ะแถวบ้าน
เปิดร้านครั้งแรกไง
วันแรกค่ะ
10 บาท
แล้วก็มาขยับขยายเอา
มีอาหารตามสั่งด้วยเนาะ
มีตามสั่งค่ะ
ก็มีตามสั่งอีก
มีก๋วยเตี๋ยว
ด้วยก็แล้วแต่เลยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะพวกหลายอย่างมีบะหมี่มีเกี๊ยว
ใช้กี่คนใช้กี่คนขายที่ร้าน
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เหลืออยู่4 คนค่ะ
ช่วยกันขายทุกอย่างเนี่ยนะ4 คนเนี่ยนะโอ้โห
เอาอยู่เหรอ
อยู่ค่ะ
ตอนแรกที่รู้ว่าขายจานละ10 บาทนะหนูก็วาดภาพว่าพวกวัตถุดิบเนี่ยต้องไม่ดีแต่เชื่อไหมคะหมูเป็นเนื้อหมูนะเป็นชิ้น
ใช้อย่างดีเลย
วัตถุดิบ
ไม่ใช่เป็นวิญญาณนะ
ไม่ใช่เศษนะคะ
เคยบอกขายดีมากอะผัวต้องออกมาช่วยอะ
ค่ะ
ผัวทำงานอะไรคะ
ก่อสร้างเหมือนกันเมื่อก่อนนี้ทำหินคัดเขาก็ได้วัน200กว่าบาท
ด้วยความที่เรายุ่งมาก
ใช่ค่ะ
ลาออกจากก่อสร้างด้วยกันมาดูแล
ช่วยตรงนี้เลย
ช่วยกันดูแลแล้วมันพอขายแล้วเหลือกำไรสำหรับค่าจ้างตัวเองไหมคะพี่ตุ้ม
เมื่อก่อนนี้มีค่ะ
ก่อนโควิด
ใช่เมื่อก่อนนี้ไข่ก็
พูดแล้วเหมือนเดี๋ยวนี้ไม่มี
ไม่
มีกำไร
ไม่มีไม่เห็นเลยจ้ะ
กำไรก็ไม่ได้แล้วความสุขของเจ๊คืออะไร
เห็นเขาอิ่มกันเราก็ดีใจอ่ะ
ยอดขายก่อนโควิดเป็นไง
เมื่อก่อนก็ได้ขึ้นหลักหมื่นนะคะ
ต่อวัน
ใช่
ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ต้องหาเพิ่ม
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็เจอวิกฤตหนักมันคืออะไรคะเจ๊
วิกฤตหนักตอนนี้มันมีโควิดอ่ะแล้วก็ลูกค้าบางคนก็กลัวก็ไม่มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเปิดกันเยอะเขามาเห็นเราขาย10 บาทเขา
ก็ขาย10 บาท
ก็ไปขายตามเรามั่งเนี่ยมันเกิดมาหลายร้าน
เมื่อก่อนเนี้ยได้วันเป็นหมื่นยังพอเหลือค่าแรงสำหรับตัวแล้วก็ลูกน้อง 3-4 คนรวมทั้งค่าแรงสามีด้วยแต่ปัจจุบันเนี้ยพอโควิดเนี่ยยังกัดฟันนะกัดฟันสู้ซื้อของไปทั้งหมด 6,000 อ้าวขายของวันหนึ่งได้อะไร
5,000 กว่าบาท
หายไป1,000
ขาดทุน
หายไป1,000อ่ะ
ช่วงนี้ขาดทุนกับทุกวันอ่ะ
พี่ตุ้มบอกว่าขาดทุนนี้ก็ต้องเดี๋ยวนะแล้วพี่จะเอาเงินไหนมาจ่ายน้องอีก3 คนนั้นน่ะ
ก็ลดค่าแรงลูกน้องแล้วก็เมื่อก่อนลูกสาวก็ช่วยอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เขาออกไปหางานทำเอา
แล้วก็ไม่ยอมขึ้นราคา
ไม่ขึ้นเพราะว่ากลัวลูกค้าเดือดร้อนแต่ว่าจากคนที่ไม่เคยมีหนี้แต่พอเจอโควิดไม่ใช่แค่พี่ตุ้มนะหลายคนตอนนี้ถือว่าลำบากในวิกฤตนี้ลำบากมากคิดจะทำอย่างอื่นไหม
ก็คิดเหมือนกันแล้วว่าถ้าเรา ต่อรถออกไปขายข้างนอกจะดีไหม
เอารถไปเล่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอารถมาเลยแล้วไปเล่
ที่แบบนี้แล้ว
เอาอย่างนี้ตอนนี้ถือว่าขาดทุนอยู่วันละพันถือว่าหนักสาหัสมากนะต้องไป ยืมหนี้ยืมติดหนี้เพื่อที่จะมาประทังชีวิตไว้แต่ว่าอยากทำรถเอาไปเร่ขายเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นวันศุกร์เราถามเฮียชัยเพราะวันนี้เป็นวันของเขาเฮียชัย
ร่วมทำมาหากินโดยโทมิผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นพื้นสะอาดหอม
เฮียชัยถือว่าตอนนี้ลำบากกันหมดเนาะ
ครับผม
ยังไงดี
ดูจากดวงมันเป็นไงคะเฮียชัยจ๋า
ช่วยดู
ปัญหาคือ10 บาทครับ วิเคราะห์จากดวงนะฮะเจ๊ตุ้มเนี่ยเขาเกิดปีชวดนะครับโอ้โหปีที่แล้วเนี่ยก็อาการหนักแถมชะตาเดินมาถึง ในปี 63เนี่ยก็เจอมะเมียอีกในชะตานะฮะในถนนชีวิตโอ้โหสองเด้งเลยครับปีแล้วอย่างแย่เลยครับแต่ปีนี้มาเดินเข้ามาฉลูมันมีโอกาสซึ่งฉลูส่งเสริม ส่งเสริมจากใครจากผู้อุปถัมภ์คือลูกค้านี่แหละเที่ยวนี้ลูกค้ากลับมาหาเราแน่นอนเพราะว่ามาออกสื่อผู้หญิงทำมาหากิน
นี่ไง
เนี่ยตรงนี้แหละครับทีเนี้ยดวงมันเปิดแล้วแต่บังเอิญว่าเดินมาพลังธาตุน้ำแต่นี่มันมีนัยยะอยู่นิดเดียวว่า ดวงคุณพี่เนี่ยดาวอิงเจี้ยอิงเจี้ยอิงแปลว่าดาวแม่แท้ๆเพราะนั้นดาวแม่แท้ๆเขาเรียกว่าห่วงชาวบ้านเขาเกินไป ไม่ห่วงตัวเองแม้กระทั่งขาดทุนก็ยังห่วงเหมือนกับแม่ที่ห่วงลูกในดวงนี้นะผมแนะนำนะครับถ้าจะไปต่อรถ ผมว่าต่อคนไปหาลูกค้าให้เราดีกว่า
ยังไง
ก็คือในเชิงลุกก็คือสร้างทีมคนขึ้นไปรีสอร์ทชุมชนตามสถานที่ราชการบอกฉันขายเอาแค่15 บาทแล้วเธอไปต่อยอดเธอเอา25 บาทอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปต่อรถอะครับ อย่างนี้บุกตลาดได้เลยครับผมแนะนำเพราะว่าดวงของคุณอ่ะเป็นดวงที่ให้เพราะให้คนอื่นเขามีรายได้ซึ่งรายได้ก็คือ partner เรานี่แหละก็มีรายได้ไปต่ออีกทีนึง
นี่ทำส่งนี่เหรอ
ครับ
ถ้าจะเชิงรุกแนะนำว่าให้ติดต่อหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นบนตึกออฟฟิศ
หรือ
ราชการเขาออกมาลำบากในการออกมากินข้างนอกนั่งนานๆตอนนี้โควิดกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกมาข้างนอกเราให้คนไปดิวแล้วให้คนนั้นเนี่ยเอาไปขายต่อเราไม่ต้องดิวเองนะห้ามไปดิวเองเพราะว่าดิวเองขาดทุน เราอย่างนี้ขออนุญาตให้ทางเราได้คิดราคาคุณผู้ชมขาต่อจากนี้ร้านของเจ๊ตุ้มจะขึ้นราคา5 บาทจาก10 บาทเป็น15 บาทส่วนใครจะมาซื้อรับไปขายต่อนุ่มแหม่มบอกว่าคุณได้อีก5 บาท20 บาทก็ยังกำไรเพราะว่าจานใหญ่ขนาดนี้ทั่วไปเขาขาย25 บาท30 บาท
30 บาทครับ
แล้วใส่กล่องถือไปตรงนี้100 กล่องตรงนี้30 กล่องตรงนี้20 กล่องก็เอาไปทำกำไรได้ อย่างนี้เจ๊ตุ้มพอมองออกไหม
ถามอะไรเฮียไหมอยากรู้อะไรไหม
ก็ถามว่า
ต่อรถกระบะนี่แหละ
ต่อไปข้างหน้า
ต่อไปข้างหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีจะดีจริงๆก็คือ2566ต้องรอนะเพราะรอธาตุทองเข้ามา ของคุณเจ๊ตุ้มเนี่ยเป็นธาตุไม้ทั้งแท่ง เพราะนั้นน่ะทำอาหารมาถูกทางแล้ว นะฮะถ้าอาหารมาถูกทางแล้ว ดวงชะตานี้ต้องทำหน้าบ้าน
ทำ show เลย
ทำ show กินแบบกินให้มันไปเลย
เรียกคนเข้ามา
ฮะดาวดวงเขาเป็นอย่างนั้นครับ
พี่ตุ้มทำในหลังบ้านหรือ
หน้าบ้านค่ะ
อ๋อทำหน้าบ้านค่ะ
ครับ
งั้นมา
กินมันออกครับมาถูกทาง
งั้นมาถูกทางแล้วใช่
ใช้ต่อคนดีกว่าต่อรถ
เจ๊ตุ้มขาร้านของเจ๊ตุ้มอยู่ตรงไหน
อยู่ราชบุรีค่ะ
อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองเลยนะอยู่ในเมืองเลยชาวราชบุรีคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือแม้แต่หน่วยงานต่างๆไปได้นะแวะไปดูลองไปชิมดูเห็นแล้วให้เยอะมากๆเลยบอกขอร้องให้ขึ้นราคาก็ไม่ขึ้น
ชิมซะหน่อย
ถ้าไม่ขึ้นราคาผมขอแนะนำได้ไหมครับเจ๊ตุ้มเขาวางไว้10 บาทก็คงจะมีสัจจะแต่ใครที่จะให้พอ10 บาทเสร็จปุ๊บเราก็ไปหยอดกระปุกบอกว่าเจ๊ตุ้มเอาไปทำบุญนะเอาไปช่วยคนยากไร้นะจะหยอด5 บาทก็ได้20ก็ได้แล้วแต่ท่านอย่างนั้นจะดีกว่า
เอาไหมพี่ถ้างั้นนะได้ไหม
เดี๋ยวแกไอ้ที่หยอดนั้นแกก็เอาไปบริจาคหมดนะ
นั่นแหละก็ทำ
แกก็ได้แค่10 บาทแล้วแกก็ไม่เหลือ
ก็ต่อบุญไงต่อบุญให้ไง
ต่อบุญต่อบุญ
ครับ
ต้องแบบว่าเป็นทิปอะเป็นกล่องทิปอะได้
ค่ะเฮียค่ะ
ครับผม
มาเดี๋ยวดิฉันนี่แหละจะชิมกับพี่ไฮ
เฮีย
จะลองผัดนี่หน่อยดิ
แล้วเจ๊ตุ้มเนี่ยต้องมีอะไรแบบที่ถูกโฉลกอะไรกับแกไหมฮะหมายถึงสีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าดวงจริงๆอ่ะสีขาวครับ
สีขาว
สีขาวแล้วก็
ร้านเป็นสีขาวเนาะ
ครับดาวเขาก็คือเขาดาวชอบสีขาว ครับเขียวไม่เอานะฮะ
รสชาติดีด้วย
ยิ่งเขียวยิ่งจนนะครับ
เขียวอย่าใช้นะ
ก็มีสีขาวสีส้ม สีแดงหรือชมพูเนี่ยได้
ได้หมด
ได้หรือสีเหลือง
ถ้าอยากตามไปชิมบอกชัดๆเลยว่าร้านเราอยู่ตรงไหนอะคะพี่ตุ้มคะถ้าสมมติไปราชบุรีเราต้องไป
ปักหมุดได้เลยค่ะ
ปักหมุดได้เลย
เจ๊ตุ้มอาหารตามสั่ง10 บาท
โอเคง่ายๆ
เบอร์โทรก็ 085 704 9194 ค่ะ
เอางี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นหน้าจอให้
ข้าวแกงอาหารตามสั่งเจ๊ตุ้ม10 บาทซอยชุมชนสันคู เขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะก็สามารถตามไปกินกันได้เฮียจ๋าดวงเจ๊เขาคือจะรุ่งจริงๆก็คือปี66เหรอ
ปี66ครับถ้าทองเขาเข้ามาเขาถึงจะเข้า
ทุกวันเหมือนทุกวันนี้ที่เจอโควิดไงคะคนไม่มา แกลงทุนไป 6,000 แล้วได้กลับมา 5,000 ถือว่าจำนวนมันไม่ได้
จากที่ได้ฟังอ่ะถ้าให้หนูสรุปนะแม่นะก็คือหนึ่งคือพี่ตุ้มอ่ะ
ต้องขึ้นราคา
แม้แต่เฮียเขาแนะนำแล้วพี่ตุ้มเขาก็ไม่ยอมขึ้นอ่ะก็ถ้าเกิดพี่ตุ้มอยากสบายพี่ตุ้มไม่อยากลำบากแบบนี้พี่ตุ้มก็ต้องทำตามที่เฮียหรือถ้าเกิดพี่ตุ้มไม่ทำตามที่เฮียแนะนำพี่ตุ้มก็ต้องลำบากไปอีก2 ปี ก็นั่นแหละก็รอปี66อ่ะก็ต้องเป็นอย่างนี้พี่ตุ้มก็แล้วแต่
แล้วตามที่นวมเห็นนะไม่ต้องพึ่งใครถ้าเราจะขึ้น15 บาทลูกค้าให้ขึ้นไปเถอะ
แต่ในความคิดหนูนะ
ยอม
ถ้าจะขึ้นไป15 บาทลูกค้าไม่ว่าหรอก
ไม่มีใครว่าตั๊กเอาจริงๆไม่มีใครว่าเราเห็นเนี่ยปกติทั่วไปใน25 บาทนะ 25 บาท30 บาทนะที่เรากินทั่วๆไป
ใช่ไหมเด็กๆอันนี้25ไหมเนาะ
ต่อให้เป็นยุคโควิดด้วยแม้แต่จะขาย15 บาทก็ลูกค้าก็ไม่ว่า
ไม่ว่าหรอกใครจะไปว่าเยอะสักขนาดนี้นี่เขากินได้2 คน
แล้วก็กินไอ้นี่ซะด้วยอ่ะหน่อไม้ดองด้วยอ่ะ
ที่บ้านไม่มีใครทำให้กินต้องออกมากินข้างนอกแบบนี้ รสชาตินี้ต้องกินข้างนอกเท่านั้น
รสชาติปากเลยใช่ไหม
ก็ลองไปคิดดูนะพี่ตุ้มนะหนูก็เป็นกำลังใจให้นะคะก็อาจจะต้องขยับนิดนึงเพื่อความอยู่รอดของพี่ตุ้มเองแล้วก็คนในครอบครัวบางทีอย่าเอ็นดูเขา
เอ็นเราขาดใช่
มันก็กลายเป็นที่ไม่ได้บุญนะสิ่งที่เราทำก็คือพอเรามาทุกข์บุญที่เจตนาที่เราจะทำ
มันเบียดเบียนตัวเองอะเบียดเบียนตัวเองใช่
เพราะจริงๆแล้วพวกเราก็สายบุญเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วพี่ตุ้มก็ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นด้วยนะเพราะคนอื่นเขา happy
ตอนเนี้ย เขาลำบากตัวเอง
ให้แกกลับไปสาบาน
ไปสาบานไหม
ว่าหนูจะขาย15 บาท
เอาไหม ไม่ได้เหรอพี่ตุ้มเหรอ
ไม่ได้
หนูอยากผ่าหัวใจแล้วควักออกมาดูจังเลยว่า
ไม่เป็นไรเขามีความสุข
หัวใจพี่ทำด้วยอะไร
แสดงว่าเขามีความสุข
เจ๊ตุ้มให้ขาย15 บาทจนถึงปี 66 แล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมา10 บาทเพราะตอนนั้นลูกค้าจะกลับมาแล้วทีนี้จำนวนเราได้แล้วแล้วค่อยกลับมา ทอนคืน เนี่ยหาทุกทริคให้แล้วนะ
ไม่เป็นไรก็ยังยืนยันอยู่10 บาทนะคะ
แอร์ก็แรงเนี่ยทำไมเหงื่อเต็มเลย
ไม่เคยเห็นกินเผ็ดมานานแล้วนะ
คุณแม่อร่อยมาก
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ก็พี่ตุ้มก็ลองไปคิดดูแล้วกันเนาะเราก็ต้องแล้วแต่พี่ตุ้มแหละเพราะว่าตรงนี้ก็แล้วแต่ตัวพี่ตุ้มเอง
เราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของพี่ตุ้มที่จะติดหนี้ที่จะขาดทุนวันละ 1,000 บาทนะพี่ตุ้มนะยินดี
ก็ขอบคุณพี่ตุ้มแล้วก็ขอบคุณเฮียชัยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันของเฮียชัยวันศุกร์หน้าเฮียชัยมาอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะช่วงหน้านะคะมีสาวสวยรออยู่นะคะสักครู่เจอกันจ้า
ขอต้อนรับนักร้องดังแห่งยุค 90 น้องยุ้ยปัทมวันค่ะสวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
90 เนาะตอนนั้นค่ายอะไรอ่ะ
คีตาค่ะ
อ๋อแล้วดังทุกเบอร์แม่
ใช่ให้พ่อฟัง
อันนี้ตอนเป็นลูกทุ่ง
เนาะรถดังมากคุณแม่ต้องบอกว่ารายการลูกทุ่งสมัยนั้นยุ้ยต้องไปขึ้นทุกเวทีเลยนะคุณแม่ ร้องเพลงให้พ่อฟังนะ
อ๋อเหรอ
เพลงดังมาก
เป็นดาราแล้วก็ร้องเพลง
แล้วก็กลับมาจับไมค์อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้เหรอ
คือไม่ได้แบบว่าแบบจับไมค์เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าเหมือนพอเราคิดถึงการร้องเพลงเราก็แบบว่าร้องเพลง cover กันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันนี้หนูแบ่งเวลาหนูทำเวลาของหนูน่ะตั้งแต่เช้าจนถึงมืดหนูทำอะไรบ้าง
คือถ้าถามว่าแบ่งเวลายังไงยุตอบไม่ได้จริงๆอะค่ะแต่คือเหมือนว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราทำอะไรทำอะไรเราแค่จัดว่าตอนนี้ถึงตอนนี้ทำอันนี้แล้วยังไงต่อสมมติว่าวันนี้ยุ้ยมีงานเช้ามากเลย6 โมงเช้ายุ้ยจะต้องตื่นมาทำทุกอย่างตัวเองให้เสร็จตั้งแต่ตี 5:30แล้วก็รีบปลุกลูกเพื่อรอลูกอาบน้ำทำผมแต่งตัวลูกใช่ไหมคะจนลูกไปโรงเรียนแล้วก็ออกมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือช่วงที่มาทำงานเนี่ยโด่งเขาก็จะคอยรับส่งลูก
แตะมือกันเนาะ
ใช่แตะมือ
เขาแตะมือกัน
แต่ว่าส่วนคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็เวลาที่ยุ้ยยังไม่กลับบ้านถ้าเกิดคุณพ่ออยู่บ้านก็คุณหลานก็คอย ช่วยดู
entertain ไป
เขาจะคอยดูตลอดนะคะ ถ้าเกิดวันไหนที่คุณพ่อแบบรู้สึกแบบเดินแล้วแบบไม่แข็งแรงเขาจะคอยเข้าไปดูคุณตาตลอดคุณตาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยุ้ยเองก็เป็นลูกที่ดูแลครอบครัวดีมากๆนะทั้งเป็นลูกที่ดีเป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดี หนูดูแลตัวเองยังไง
ดูแต่คนอื่นแล้วดูตัวไหม
เขาก็ยังดูดีตลอดอ่ะ
คือเมื่อก่อนนะยุ้ยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการดูแลตัวเองเลยค่ะ ยิ่งพอตอนเราเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ยังดูโอเคไปหมดทุกอย่าง แต่พอยิ่งแบบเราอายุมากขึ้นเนี่ยไม่ต้องให้ร่างกายหรืออะไรเราเสื่อมหรอก เมื่อเราแบบได้อยู่กับคนที่เรารัก แล้วเราเป็นห่วงเขามากๆอ่ะ เรายิ่งอยากที่จะดูแลตัวเอง เพื่อเราจะต้องได้ดูแลเขาหรืออยู่กับเขาไปนานๆใช่ค่ะ อันนี้มันยิ่งทำให้เราแบบกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งหลาย ๆ เรื่องเลยทั้งไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องความงามหรือเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะแบบตอนนี้ลูกยุ้ยค่อนข้างที่จะแบบเริ่มจะโตแล้ว11 ขวบแล้วแล้วน้องพีแบบผมหนาเหมือนยุ้ยตอนสาวๆมากๆ แล้วเขาก็แบบรักผมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยุ้ยเห็นผมเขายุ้ยก็รู้สึกว่า เหมือนคุณแม่เลยตอนสาวๆคุณแม่จะผมหนามากอะไรเงี้ยจนกระทั่งตอนที่ยุ้ยท้องน้องพริมเนี่ยแหละค่ะคือตอนที่แบบท้องประมาณแบบ 4-5 เดือนไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็สังเกตตัวเองได้จากตอนอาบน้ำสระผมคือมันจะร่วงติดมือเรามาเยอะจนเราแบบหาวิธีแล้วว่าเราต้องทำอะไรละจนวันหนึ่งได้มาเห็นรูปเซลฟี่ตัวเองที่แบบทำผมแสกกลาง แล้วตรงกลางเนี่ยมันโหว่มากอะค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราคงต้องแบบหาอะไรจริงจังที่จะมาดูแลตัวเองและแต่ในยุคนี้การที่จะหาอะไรเข้ามาดูแลตัวเองอะ มันต้องมั่นใจได้
เพราะมันเยอะ
ใช่ค่ะมันเยอะมากแล้วก็อีกอย่างคือแบบความสะอาดหรืออะไรต้องมาอันดับหนึ่งเนี้ยค่ะ
เลือกอะไร
คือตอนนี้ที่ยุ้ยจะบอกว่ายุ้ยมาเลือกเซน hair tonic ตัวนี้เพราะคุณหนึ่ง คือสิ่งที่ทำให้ยุ้ยมั่นใจที่สุดในการเลือกตัวนี้เพราะยุ้ยได้คุยกับคุณหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ได้คุยกัน
ใช่ค่ะ
หน้าต่อหน้าเลย
ใช่ค่ะการได้คุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ ซึ่งคุณหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเหมือนยุ้ยแต่หนักกว่ายุ้ยแล้วเขาทำผลิตภัณฑ์เพื่อมาแก้ไขปัญหาของตัวเองอ่ะเขาต้องเลือกสิ่งที่ดีอย่างเงี้ยแล้วคุณลุงเขาเป็นคนวิจัยเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ทำเพื่อใช้เองแล้วเมื่อเขาใช้แล้วเขาเห็นผลกลับมาแบบมั่นใจได้เหมือนเดิมเขาถึงทำออกมาขายแล้วยุ้ยตอนนี้ยุ้ยเป็นลูกค้าเขามาแบบ2 ปีแล้วกับเซน hair care สูตรแรกอันนี้เป็นสูตรแบบสูตรดั้งเดิมสูตรหนึ่งเลยเป็นสูตรแรกที่ทำให้ยุ้ยกับคุณหนึ่งเนี่ยผ่านปัญหาเส้นผมมาได้จนถึงทุกวันนี้2 ปีกว่าแล้วทุกคนถามว่าใช้ดีไหมอะไรยังไงทำไมถึงใช้ต่อเนื่องคำตอบอยู่ที่ผมตัวเองค่ะคือแบบอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถวัดอะไรเราได้เท่ากับเราใช้แล้วเราเห็นผลแล้วเราก็อยากจะมาบอกทุกคนต่ออะไรเงี้ยค่ะคือแบบเนี่ยเหมือนที่เราฉีดให้ดูทุกครั้งมันแบบมันเป็นเหมือนน้ำ
ไม่ต้องเงือกขนาดนั้นอ่ะเพราะเขาไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่สายตายาวดู
มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำมันไม่มีแอลกอฮอล์
หลักๆของเขาคืออะไร
ส่วนผสมหลักๆนะคะตัวนี้นะคะก็คืออนาเกนตัวนี้เป็นต้นอ่อนของถั่วลันเตาซึ่งเป็นสารสกัดที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ได้รับรางวัลด้วยตัวนี้นะคะนอกจากนั้นก็ยังจะมีคาเฟอีนนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนอกจากเส้นผมคือหนังศีรษะตัวนี้จะมีไฮเคลียร่าซึ่งดูแลเรื่องความชุ่มชื้นของหนังศีรษะใช่ค่ะแล้วก็ใช้ง่ายคือมันไม่แสบไม่อะไรมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีไม่มีกลิ่นใช่ค่ะ
ที่สำคัญเป็นแค่น้ำ
ใช่ค่ะฉีดไปได้เลยค่ะตรงบริเวณที่มีปัญหา
มันเป็นเหมือนวิ วิตามินของคนที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะและไม่มีก็ควรใช้ได้
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นน้ำมันไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักเส้นผมไม่อุดตัน
ใช่ค่ะ คือยุ้ยใช้คู่กับเซนแชมพูเนี่ยก็คือทุกครั้งที่ใช้ก็คือสระด้วยเซนแชมพู พอผมเริ่มหมาดๆก็ฉีดเซน hair tonic บริเวณที่มีปัญหาฉีดเข้าไปเลยค่ะยุ้ยฉีดเช้าฉีดเย็นเลยค่ะ มันไม่แสบมันไม่
เพราะว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่เหนอะหนะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วคือเราฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำงานได้เลย จะไปทำผมทรงไหนก็ได้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็คือดูจากตัวเองอะไรเงี้ยหลังจากที่เราฉีดไปแล้วผลมันเป็นยังไง พอเราใช้สักพักหนึ่งแบบ2-3 เดือนอะไรเงี้ยเราไปที่ไหนเนี่ยคนก็เริ่มทักเราว่า เมื่อก่อนเนี้ยเวลาไปกองถ่ายอ่ะคือพี่เขาจะต้องคอยเติมแบบอายแชโดว์อะไรให้เราอะไรเงี้ยเวลามันโหวๆอะไรเงี้ยค่ะแต่หลังๆผ่านไป 3-4 เดือนที่ใช้ตัวนี้นะคะ คือแบบอย่างมันโอเคอะไรเงี้ยทำให้ยุ้ยแบบเหมือนตอนนี้มั่นใจแล้วไปทำผมทรงไหนก็โอเคมั่นใจกล้าที่จะออกไปทำงานใช่ค่ะแสกได้หมดแล้วอะไรเงี้ย
แล้วตัวแชมพูเองเนี่ยก็กลิ่นดี
ค่ะ
กลิ่นดีจะเป็นน้ำใสๆใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เป็นน้ำใสๆหลายคนเวลาใช้แชมพูเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันมีซิลิโคนไหมพาราเบนหรือเปล่า
ใช่
แต่สำหรับเซนแล้ว
ไม่มีใช่ค่ะไม่มีคืออะไรก็ตามเนี่ยที่เราหามาดูแลตัวเองให้เรากลับมามั่นใจแล้วไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีหรืออันตรายอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากที่จะใช้ต่อเราก็อยากที่จะบอกต่อทุกคนอะไรเงี้ยแล้วนอกจากยุ้ยก็ยังจะมีคุณพีเคนะคะคุณพีเคคุณเพชรจ้าคุณซานิซึ่งคนที่เป็นพรีเซนเตอร์เซนเนี่ยต้องใช้จริงใช้ต่อเนื่องแล้วก็แบบเห็นผลจริงอะไรเงี้ยค่ะ
บอกมีรางวัลด้วยนี่
ใช่ค่ะมีรางวัลเมื่อปี 2020 นะคะ เป็นรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่น แล้วก็สารสกัดเขาก็ยังได้รับรางวัล Advanced Ingredient Award ด้วยนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่มาเสริมเราอะจากที่เราแบบโอเคเราก็มั่นใจอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อันนี้เหมือนเขาเปลี่ยนไซส์ไหมคะลูก
อันนี้เป็นสูตรแรก
อ๋อสูตรแรก
ตอนนี้มีสูตร 2 ออกมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ที่ออกมาพูดสูตรแรกเพราะว่ามีลูกค้าส่วนหนึ่งที่อยากให้เราใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วเรายังขายสูตรแรกอยู่ แต่ว่าลูกค้าที่อยากให้เราจัดโปรโมชั่นทางทีวีกับสูตรแรกบ้าง
ใช่ถามกันเข้ามาเยอะวันนี้ไม่รอช้า เราเข้าโปรกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็
เลยน้องยุ้ยจ๋า
จัดให้เลยนะคะสำหรับ 100 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ บอกเบอร์ไว้ก่อน 02 263 5997 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @WMTV นะคะ100 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ ซื้อเซน hair tonic นะคะ แบบนี้ 1 ขวดนะคะ ปกตินะคะราคา 2,590 แต่วันนี้นะคะ ซื้อ 1 แถมไปอีก 2 เป็น 3 ขวดในราคาแค่ 2,490 บาทเท่านั้นค่ะ และท่านที่นะคะสั่งโปรนี้นะคะ ในโปร 2,490 นี้นะคะ ยังมีสิทธิ์แลกซื้อเซนแชมพูนะคะ ได้ในราคา 450 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อนี่ค่ะเป็นทรีทเมนต์ได้ในราคาแค่ 99 บาท แล้วก็ตัวนี้ concentrate นะคะ ตัวนี้นะคะใช้ได้หมดเลยทั้งแบบลายผมหรือคิ้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ แลกซื้อได้ในราคา 199 บาทนะคะ แต่ว่าต้องซื้อโปรนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ำโปรอีกทีนะคะ 100 สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ สั่งซื้อเซน hair tonic 1 ขวดนะคะ จากราคาปกติขวดละ 2,590 วันนี้ซื้อ 1 ขวดแถมอีก 2 ขวดเป็น 3 ขวดแค่ 2,490 บาทนะคะ แล้วก็ท่านที่ซื้อโปรนี้นะคะ ยังมีสิทธิ์แลกซื้อเซนแชมพูได้ในราคา 450 บาทนะคะทรีทเมนต์นะคะใน ราคา 99 บาทนะคะ แล้วก็เซน Concentrate นะคะ ในราคาแค่ 199 บาทนะคะ ที่เบอร์ 02 263 5997 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @WMTV หรือว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้ค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วย
ยุ้ยคนที่เขาไม่มีปัญหากับผมอ่ะก็ใช้ได้ใช่ไหมคะลูก
ใช้ได้ค่ะ คือยุ้ยอยากจะให้บำรุงดูแลไว้ก่อนเลย เพราะว่าอย่างที่บอกปัญหาเส้นผมเนี่ยมันใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแลตั้งแต่ยังไม่มีปัญหามากๆอะไรเงี้ยค่ะน่าจะดีกว่า
เราชอบทรีทเมนต์เขามากเลย
ใช่ค่ะ
เราชอบมากอีตัวเนื้อทรีทเมนต์อะ
ทำไมแม่
ใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะ เวลาคุณใช้แค่ปลายผมนะ แล้วก็คุณก็แบบนวดนิดหน่อย ตรงปลายขยำขยำแล้วก็ม้วนเก็บไว้นะ ทิ้งไว้สัก 2-3 นาที ผมคุณจะแบบ
นุ่มเหรอ
มันนุ่มมันรื่น พอเวลาเป่าเสร็จนะ มันจะแบบมีน้ำหนักเป็นทรีทเมนต์เนื้อทรีทเมนต์ดีจริงๆชอบ
ใช่เลยค่ะพี่หนุ่มแหม่มตัวเซนทรีทเมนต์ตัวนี้เนี่ยนะคะ ไม่มีสารเคมีและปกติเนี่ย290 วันนี้แลกซื้อได้นะคะ ถ้าซื้อโปรเนี่ยแลกซื้อได้แค่ 99 บาทเองค่ะ
เซตนี้ใช้ได้กี่เดือน
นานกี่เดือน
จริงๆเนี่ยใช้ได้แบบโห2-3 เดือนเลยนะคะ คือใช้แบบคุ้มมากค่ะ และยังตัวทรีทเมนต์ที่พี่แหม่มบอกค่ะ ปกติ 290 นะคะ
ยุ้ยยังโปรยพี่ทีซี
โปรโมชั่นวันนี้นะคะ 100 สายแรกที่โทรเข้ามาที่ 02 263 5997 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @WMTV นะคะ สั่งซื้อเซน hair tonic 1 ขวดนะคะ ปกติราคา 2,590 วันนี้นะคะ ซื้อ 1 แถมไปอีก 2 เป็น 3 ขวดในราคาแค่ 2,490 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์แลกซื้อเซนแชมพูนะคะ ในราคาแค่ 450 บาทนะคะ แล้วก็เซนทรีทเมนต์ตัวนี้ปกติ 290 วันนี้นะคะแลกซื้อได้แค่ 99 บาทนะคะ แล้วก็แลกซื้อเซน Concentrate นะคะ ได้ในราคาแค่ 199 บาทค่ะ 02 263 5997 นะคะ หรือว่า add ไลน์ @WMTV หรือว่าสแกน QR code หน้าจอก็ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเซนแฮร์ค่ะ และขอบคุณน้องยุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คำคมค่ะคุณ
คำคมนะจ๊ะ ชีวิตไม่มีใครมาเป็นอย่างหรอกเด้อแต่ถ้าไม่มีตังค์กูตายแน่
ไปแล้วคุณผู้ชมมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ใช่ไหมจ๊ะ
ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงตรงช่องวันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ